Hollywood Game Night Thailand Super Champ สนับสนุนโดย ไก่ทอด KFC น้ำผลไม้ผสมโยเกิร์ตมิกุ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์ ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ
เรากลับมาสนุกกันต่อนะครับ Hollywood Game Night Thailand Super Champ บอกคุณผู้ชมทางบ้านก่อนว่าเราย้ายมาวันเสาร์และนี่คือโปรเจกต์ใหม่นะครับเรารวมซุปตาตัวท็อปนะครับมาต่อสู้กันนะครับเพื่อความเป็นหนึ่ง
ครับ
นะครับรายได้นะครับจากการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยนะครับก็จะมอบให้กับ การกุศลที่แต่ละทีมเลือกเอาไว้นะครับทุกเกมเนี่ยนะครับต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ศักดิ์ศรีครับ
ครับ
คือแพ้ตรงนี้ไปเนี่ยนะครับมันจะโดนเพื่อนอำ มันจะอายในวงการบันเทิงมันจะอยู่ไม่ได้
คือเมื่อกี้บอกว่าแต่ถ้าแพ้กลัวเพื่อนอำอะไรเงี้ยป่ะครับ
ใช่
เพื่อนอำมันไม่กลัวหรอกแต่ผมมากลัวผีอำ
เนี่ยมีแห่ด้วยเป็นไง
ผมไม่เคยเจอผีอำนะ
ครับเป็นไง
เคยเจอผีอำไปเจอผีในกระจกอะเจอผีเรียกณเดชน์
อุ้ยมันอำเรา อุ้ยทำไมมันอำเบาขนาดนี้ จริงมันน่าจะอำเราหนักๆกว่านี้นะนานๆจะอำ
ขอบคุณพ่อมาก นั่งฟังมาตั้งนาน อะไรไม่รู้ครับ อะไรไม่รู้ครับ ขอบคุณพ่อมากเลยครับ
เกมนี้นะครับทุกคนต้องหูไวตาไวตั้งสติให้ดีแล้ววิ่งเข้ามากดปุ่มให้ได้นะครับเพราะเกมนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ซักผ้า Essence กับเกมตบติดตบ พร้อมนะเราเริ่มกันเลยนะครับหมวดนี้คือหมวดเมนูขนมหวานมีอะไรบ้างถ้าใช่กระโดดกดเลย
ต้องใช่นะ
พร้อมเริ่ม ฝอย ขัดหม้อ อส่วน
เฮ้ย
ไม่ได้อันนั้นหอยอันนั้นหอย
หมอนทอง เค้กส้ม
ไป โอ้ เค้กส้มอะไรหมดหรือเปล่า
เฮ้ยขนมไทยนี่หว่า
ไม่เมนูขนมหวานเฉยๆคุณกดคำว่าอะไรนะ
เค้กส้ม
เค้กส้ม
เค้กส้มกรรมการว่าไงครับ ถูกต้อง เค้กส้มคือขนมหวาน
แต่ คุณกดทำไม
ทำไมอ่ะ
คุณทำอย่างนี้เหมือนขยี้ใจผม
กดเพื่อตอบ
รักเขาทำไมใช้เขาไปส่งผักถามจริงรักเขาทำไมใช้เขาไปส่งผักถามจริง ทำไมไม่เขาอยู่บ้านดูดี
จะได้ทำงานช่วยกัน
อ๋อ อ่ะทีมนี้คุณแจ๊ดคุณกดได้คุณไล่คนหนึ่งจากฝั่งนู้นไปอยู่เคาน์เตอร์บาร์ได้คุณจะไล่ใคร
โอ้โห
ผมให้เกียรติ หัวหน้าทีมดีกว่า
เอาแล้วส่งให้อีกแล้วครับหัวหน้าทีมเอาใคร
เอาผู้หญิงออกไปซะแล้วเหลือนี้มันจะได้เสมอภาคกันเดี๋ยวจะหาว่าเรามาโอ้โหลุมผู้หญิงไม่ได้
เดี๋ยวหาว่าลุมนะผมเชื่อลูกทีมผม
ครับ
ให้พี่แพทไปพักก่อนดีกว่า
อ้าวพี่แพทเชิญเขาเอาหัวหน้าทีมออกแล้วไอ้พวกเราอย่ายอม
ไม่ไหวจริง
เราเปลี่ยนแล้วนะ
นั่งตรงนั้นน่ะน้องไม่ถนัดเลยงานประจำของน้องปกติจะนั่งอย่างนี้ค่ะ น้องรู้สึกดีเลยค่ะ
แต่น้องหาเวลาไปแว็กหน่อยนะขนเพียบเลยนะเรา
ไม่ใช่
โอ้เล่นเกมเลยค่ะ
แกเริ่มเกมเลยนะครับเปลี่ยนหมวดใหม่หมวดผลิตภัณฑ์ซักผ้า ผลิตภัณฑ์ซักผ้ามีอะไรบ้างพร้อมนะ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าพร้อมแล้วเริ่มไดเกียว
ไดเกียวไม่ได้
ซีมา
ไม่ใช่กูใช้อยู่
โทนาฟ
ไม่ใช่
คาลามาย เอสกิโม
ไม่ใช่
เอเซน
ไปก่อน ได้เอเซนครับผ้านุ่มปรับผ้านุ่มเอเซน
เอเซน
ปรับผ้านุ่มเอเซน
ได้กรรมการว่าไงใช้เปล่า
มันซักผ้า
ผ้านุ่ม
ถูกต้อง
ผ้านุ่มเอเซน
เอาแล้ว ไล่ใครออก
ให้แจ็คไล่ อยากไล่มานานแล้ว
เอาใครครับคุณแจ็คครับ
ก่อนจะไล่นะแล้วก็ตบส่งด้วย
นี่ครับ
ให้โอกาสนั่นเลย
ตบใครคนนั้นออกแล้วกัน
อ่ะโอเค
ก้มลงเลยนะครับเป็นเกมครับก้ม
ลงเลยก้มลงเลยครับ
ก้มลง
ได้
ไม่รู้ว่าใคร
ปล่อยน้องปล่อยน้อง
ก้มลง
คือแป๊บนึงกูก็มาหลายครั้งกูไม่เคยเจอแบบนี้เลย
ไม่แล้วต่อให้พวกก้มหัวด้วยก้มหัวด้วยละให้ตบพอตบปุ๊บก็เดินออกไป ไม่รู้เป็นกติกาว่าก้าวร้าวไม่รู้เป็นกติกาว่าก้าวร้าว
มาแนวนี้
แต่เป็นกติกาเมื่อไหร่ถ้าบอกว่าเป็นกติกาก็จะทำโอเค
กติกานะเอาก้มไปก้มไปก้มไปแจ็คไอ้แจ็คแจ็คเอานี้ตีเลย
เอามือดีกว่า
เอามือเหรอ
มือไม่ได้ถึงตาย ตบคนนั้นออกนะ
ไปแล้ว
ไปยังมีศักดิ์ศรี
คือต่อไปถ้าใครออกโดนตบ
เอาเลย
มีปัญหาหายกระตู
หูก็ตาย
รอตบมึง ไอ้หายกระตูเดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยว
เรามาต่อเลยหมวดต่อไปเราเปลี่ยน หมวดของที่เป็นยอดนิยมที่คู่รักมอบให้กันในวันวาเลนไทน์อะไรบ้างเตรียมตัว
โอเค
พร้อม เริ่ม ดอกไม้จันทร์ ช็อกโกแลตซีด
มึงจะเอาช็อกโกแลตซีด
ตุ๊กตายาง แหวนทิติมา
เดี๋ยวรถเฉียวโดน
รักยม น้ำหอม อ้าวได้น้ำหอมใช่ไหม
ใช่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 
แจ็ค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 นี่ขนาดยืนเต้นไกลๆนี่ขี้ใครยังชัดเลยนะนี่ขนาดเต้นไกลๆนี่ขี้ใครยังชัดเลยนะ เฮ้ยมันดำจริง
เห็นชัดเลย
เห็นนะ
เอ้าขี้ใครไม่ใช่ขี้
อุ้ย
นั่งทำไมอยู่ฝั่งนู้น ไปอยู่ฝั่งนู้น
ฟีเลยกูโดนแล้วนะ ต้องเก่งรอแล้ว
เอาคุณจะไล่ใครคุณจะไล่ใครออก
แจ็คไป
เอาคุณไล่แจ็คไป
ตบนะ ตบตบตบ
สนิท
อ่ะก้มมาให้มันเลือก
ตบแรงด้วยคุณตบพี่บอลแรงด้วยอ่ะทำไม
ไม่ถือกัน
แล้วตบอย่างเงี้ยระวังลื่นล่ะ
ไอพี่ ไม่เล่นด้วยเหลือหลายคนเลยเดี๋ยวพี่ตักมาพี่ตักมา
ทำไมอ่ะทำไมตักมา
แหม ของคุ้นเคยไปยิ้มหัวเราะของคุ้นเคยยิ้มหัวเราะ
จริงด้วย
เอาแล้วนะตอนนี้คุณเหลือ2คนเท่านั้นนะครับ
สู้อยู่
ต่อไปครับเป็นหมวดใหม่ของเราครับหมวดชื่อภาพยนตร์ไทย ภาพยนตร์ไทยเท่านั้นนะครับพร้อม เตรียมตัวนะครับ เริ่ม ยายตัวร้ายกับนายเหม็นเปรี้ยว
ว้ายพี่นุ้ยเล่นไหมไม่สนุกจัง
พี่ไม่พูดนายเหม็นเปรี้ยวเขายึกยักกันดิ
ตกใจจนเหม็นเปรี้ยวไปเลย
ไม่พูดเหม็นเปรี้ยวเขายึกยักอยู่
ควักหัวใจยายเบอร์ตอง สามก๊ก
เฮ้ยใช่กดดิ
ภาพยนตร์ไทยนะภาพยนตร์ไทยภาพยนตร์ไทยภาพยนตร์ไทย
ภาพยนตร์ไทย
จริงๆจริงๆคุณเป็นคนกดใช่ป่ะ
ใช่
คุณเป็นคนกดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่โดนเลือกนะต้องโดนในประเทศตัวเองไปเลยครับคุณอ่ะ
เอาไปเลยเหรอ
สามก๊กมีไหมไม่มี
หัวไม่
เป็นหนังจีน
ไม่ต้องโดนไม่ต้องโดน
ไม่ต้องโดน
เหลือจานคนเดียว
เหลือจานคนเดียว
เหลือจานคนเดียวแล้ว
ว้าว
ภาพยนตร์ไทยผ่านไปแล้วนะเราเปลี่ยนหมวดใหม่นะครับต่อไปเป็นหมวดยานพาหนะนะฮะ ยานพาหนะครับมีอะไรบ้าง พร้อมนะฮะเริ่มกันเลย เรือรักกระดาษ ม้านิลมังกร รถบังคับ รถเมล์คันหนึ่งนิด พรหมวิเศษ ม้าหมุน รถถัง เรือดำน้ำ หมดแล้ว หมดแล้ว
อันไหนอ่ะยานพาหนะไหนอ่ะผมไม่เห็น
เฮ้ยรถถังนี่ไง รถถังก็ยานพาหนะเรือดำน้ำก็ยานพาหนะ
คุณกดอันสุดท้ายนะครับคุณนุ้ยครับที่เรือดำน้ำกรรมการว่าไงครับเรือดำน้ำ
ยานพาหนะ
ถูกต้องครับ
ขึ้นได้ อะไรขึ้นได้ก็ยานพาหนะ
ได้ดิเรือดำน้ำไง
ผมไม่ใช่ผมอาลาดินใช่ไหม
คุณตอบถูกคุณสามารถที่จะเลือกคนไหนออกไปที่เคาน์เตอร์บาร์ได้เลยครับคุณนุ้ยครับ เลือกแบบเดิมฮะ แบบเดิมที่เขาทำกับฝั่งเรา
ก้มหัว
มองไปทางซ้ายแล้วก็ติดมองไปทางขวาแล้วก็ติด
เอาใจหน่อยเอาใจหน่อย
ตั้งไรลงตรงนังแล้วมา
ร้องเพลงพี่ได้ด้วย ขอบคุณมาก
กราบหลวงพ่อเงิน
เพลงเลย
วัดบางคา
เฮ้ย ได้ถ้าได้อีกเรื่องเพลงแจ๋วเลย
โอ้ใจเอ่ยทำไมหัวใจไม่หลาบจำดึงดันเจอรักเธอ
โปรโมททำไมไม่ใช่เพลง โปรโมททำไมไม่ใช่เพลง ไป ไปเดี๋ยวดี
ๆเรามาต่อกันนะครับหมวดต่อไป
พี่วิลลี่นี่คือสู้ให้สุดเลยเหรอ
สู้ให้หมดจนหมดโซฟา
พี่หอยมาลุมเลย
ต่อไปเป็นหมวดกีฬาโอลิมปิกครับ
สู้สู้
สู้กีฬาโอลิมปิกมีอะไรบ้างพร้อมแล้ว เริ่ม วิ่งเปี้ยว คาราโอเกะ เปตอง แอโรบิก
ทำไมไม่จักรยาน
ขี่ม้าก
ด มีโปโลไง มีโปโลมี
ใครกดอ่ะใครกด
พี่หอย
หอยกดขี่ม้า
โปโลไง
กรรมการใช้เบา ถูกต้องจบเกม
ขี่ม้าโปโล
มีขี่ม้าข้ามเครื่องกีดขวาง
มีเอากีฬาขี่ม้าก็มีเหมือนกันครับ
ครับ
หลังการแข่งขันนะครับทีมฝีปากกล้านะครับก็นำไปก่อน7-5 คะแนน อันต่อไปดวลใบไร้มือคุณผู้ชมครับได้เห็น action อย่างแน่นอนไปเคาน์เตอร์บาร์กันดีกว่าครับเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
ค่ะและสำหรับเกมตบติดตอบนะคะเกมนี้เป็นเกมที่ยากค่ะและเป็นเกมที่เล่นบ่อยมากนะคะแต่สุดท้ายนะคะทีมพี่แพทก็ชนะไปซึ่งพี่แจ็คเป็นคนไล่อีกฝั่งหนึ่งออกนะคะซึ่งในการไล่ออกนี้ไม่ธรรมดาเลยค่ะแสบมากจริงๆ